สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ สวัสดีปีฉลูนะคะ ชาวปีฉลูนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ กับ 12 เรื่องราวในเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ปีใหม่แล้ว สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ชาวปีฉลู ขอให้คุณโชคดีมีความสุขนะคะ ต้อนรับปีใหม่ด้วย 12 เรื่องราวในเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไรนะคะ หัวฟูมากเลยนะคะวันนี้ <laughs> ขอให้คุณโชคดีนะคะ ชาวปีฉลูนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ วาสนาเรื่องแรกนะคะ เรื่องแรกนะคะ ท้าววิรูปักษ์นะคะ การเงินนะคะ ช่วงนี้คุณจะเงินเฟื่องฟูนะคะ หมุนเข้าหมุนออกการได้หยิบเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณเชื่อตัวเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเซนส์ใหญ่มาก เซนส์แรงมากนะคะ สุขุมรอบคอบในเรื่องการเงินเป็นดีที่สุด ไม่ว่าจะลงทุนใดต่อเงินใดหรือว่าหมุนเงินใดนะคะ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ท้าววิรูปักษ์นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบหมุนเวียนเงินนะคะ การลงทุนจับเงินต่อเงินนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงมกราคมนี่วุ่นวายอยู่กับเรื่องเงินนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ การเงิน มังกรนะคะ ขงเบ้งนะคะ อยู่ในส่วนของการวางแผนนะคะ คุณเป็นคนฉลาด เป็นคนเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นวางแผนทางการเงินดีๆนะคะ คุณจะมีเกณฑ์มีเงินใช้เหลือกินเหลือเก็บเงินหลั่งไหลเข้ามาด้วยความฉลาดของคุณนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทาง เกณฑ์เดินทางต่างประเทศนะคะ อะไรออนไลน์จะทำเงินนะคะ ความฉลาดของคุณมันทำเงิน เพราะฉะนั้นวางแผนการเงินดีๆ แล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปเรื่องที่3 หลักฐานบ้านช่องนะคะ กามเทพ ว้าว กามเทพนะคะ อยู่บ้านแล้วมีความสุขนะคะ ครอบครัวอบอุ่น ความรักความอบอุ่นของครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์การเกิดด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ย บ้านใครอาจจะมีสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านก็เป็นไปได้นะคะ ก็ขอให้คุณสมหวังกับสมาชิกใหม่นะคะ ต่อไปเรื่องที่4นะคะ เรื่องที่4 พระรามกับนางสีดานะคะ จุดพ่อแม่ญาติพี่น้องก็รักใคร่กันดีนะคะ มันเป็นแบบความรักอ่ะ รักกันดี มีความหวังดีให้กันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ดีกับพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ แต่ก็ระมัดระวังเรื่องเงินนิดนึงนะ กับพ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ยบางทีเรื่องเงินมันไม่ค่อยเสถียรนะคะ มันมีการหมุนเวียนเอาเงินให้กับคนที่รัก เอาเงินให้คู่รัก เอาเงินให้พ่อแม่ก็ดี พระในบ้านนะคะ ดูแลให้ดี มันก็จะนำโชคลาภเงินทองเงินเฟื่องฟูได้เหมือนกันนะคะสาธุนะคะ ต่อไปเรื่องที่5นะคะ บริวาร ว้าว บุตรบริวารดีนะคะ ช่วงนี้บุตรให้โชคนะคะ ใครอยากเสี่ยงโชคนี่ให้บุตร หยิบให้นะคะ บุตรดีมากนะสมาชิกใหม่มาแน่เลยอ่ะใครที่รอคอยสมาชิกใหม่นะคะบุตรดีบริวารดีนะคะเพื่อนฝูงดีทำเงินมาให้นะคะใครมองถึงที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะจะมากับบุตรบริวารจะมากับเพื่อนฝูงมิตรสหายนะคะช่วงนี้จะเจอมิตรดีเพื่อนดีนะคะเพื่อนพาไปเลี้ยงข้าวก็เป็นไปได้ด้วยเพื่อนให้โชคก็เป็นไปได้ด้วยลูกหลานให้โชคเป็นไปได้ด้วยนะคะอาสาธุนะคะจุดนี้ดีมากเวอร์มากเลยนะคะหรือจะมีการแบบ ซื้อบ้านก็เป็นไปได้เลยนะคะ รับพลังงานดีๆนะไพ่ที่รวยที่สุดในสำรับแล้วนะคะพระแม่โพธิ์ศพต่อไปเรื่องที่6นะคะอุปสรรคนะคะพญาครุฑกับนางกากีนะคะช่วงนี้จะรู้สึกต้องช่วยเหลือคนอื่นนะคะอุปสรรคของเราบางทีช่วยเหลือ คนอื่นได้นะคะมันการช่วยเหลือมันดีนะแต่ว่าอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะเพราะว่าบางทีถ้าเราอบอุ้มดูแลช่วยเหลือคนอื่นมากจนเกินไปเราเองจะรู้สึกแย่นะคะมีเกณฑ์ช่วงนี้นะ จะมีความรู้สึกเหมือนแบบเราต้องไปคอยอุ้มคนอื่นอบอุ้มคนอื่นนะในช่วงนี้แล้วก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์นะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ของความรักที่ไม่ดีนะคะการไปตกหลุมรักคนที่เขามีเจ้าของหรือคนที่เขามีเจ้าของมาตกหลุมรักเราไม่ดีนะคะอันนี้คนที่เขามีคู่อยู่แล้วนะอย่าไปยุ่งเด็ดขาดนะคะเดี๋ยวมันจะรู้สึกแย่และทำให้โชคลาภของเราวุ่นวายนะคะต่อไปนะคะเรื่องที่7นะคะความรักความสัมพันธ์โอ้โหดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์นะเนี่ย <laughs> ชาวปีฉลูนะคะช่วงนี้คุณจะดูดีมีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่แบบโอ้เสน่ห์แรงนะคะหนุมานเสน่ห์แรงมากนะคะคนโสดนะคะมี เกณฑ์จะมีคนเข้ามาเป็นมาดนักธุรกิจมีทรัพย์นะคะเป็นคนเก่งนะคะกระตือรือร้นมากนะคะที่จะเข้ามาจีบเราหรือหลงรักเรานะคะแต่อย่างที่บอกนะคะระมัดระวังนิดนึงนะ คุณหรือเขามีคู่อยู่แล้วนะคะอย่าไปยุ่งนะคะถ้าโสดทั้งสองฝ่ายนี่ดีมากนะคะช่วงนี้นะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ก็อาจจะวุ่นวายวิ่งเต้นนู่นนี่นั่นกับคู่ของคุณหรือว่า วิ่งเต้นทำงานคู่ของคุณยุ่งกับการทำงานไม่ใส่ใจคุณก็เป็นไปได้นะคะหรือไม่ก็ไม่คุณก็เขานะทำงานเหนื่อยๆแต่เงินไม่ค่อยได้ใช้นะคนอื่นใช้ครอบครัวใช้ก็เป็นไปได้นะคะมีเกณฑ์จะเป็นคู่ของคุณซะมากกว่าหาเงินเก่งๆนะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะคู่ของคุณเนี่ยหาเงินเก่งในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะแต่เขาเองจะไม่ได้ใช้เงินหรอกเอาเงินไปให้คุณเอาเงินไปให้ครอบครัวอันนี้ดี ต่อไปนะคะเรื่องที่8นะคะ เรื่องที่8พระนารายณ์บรรทมศิลป์ระมัดระวังการเจ็บป่วยนิดนึงนะคะอาจจะมีการแบบล้มหมอนนอนเสื่อได้ระมัดระวังนะ เรื่องหลังขากระดูกนะคะระมัดระวังเลย ดูแลสุขภาพนอนเยอะๆพักผ่อนเยอะๆนะคะ อย่าทำงานหนักมากจนเกินไปนะคะ สาธุนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยเนาะ ต่อไปเรื่องที่9นะคะ ความสุขความสมหวัง โอ้โห ความสุขของคุณพระราหูนะคะ ชีวิตจะขึ้นสุดลงสุดนะคะ ก็ขอให้ชีวิตคุณขึ้นสุดแล้วกันนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะคะ พระราหูเนี่ยส่วนดีนะคะ มันจุดความสุขเนาะ จะเป็นส่วนดีนะคะ พวกออนไลน์ เงินออนไลน์ เงินสายเทานะคะ จะโดดเด่นมากนะคะ แต่ระมัดระวังนิดนึงเนาะ ความรักหรืออะไรที่ลุ่มหลงจนเกินไปมันจะไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยค่อนข้างแรงนิดนึง เพราะฉะนั้นก็ไหว้ราหูไหว้เจ้าที่เจ้าทางนิดนึงในช่วงเดือนมกราคมนะคะ การเงินหรือว่าสิ่งต่างๆมันจะได้ไม่มีอุปสรรค หรือว่าทำให้ไม่มีอะไรปิดกั้นได้นะคะอะไรสายเทาออนไลน์ เทาๆอย่างเงี้ยกลางคืนอย่างเงี้ยจะโดดเด่นมากแล้วก็เซนส์ของคุณนะคะ เชื่อเซนส์ของคุณเป็นดีที่สุดในช่วงเดือนมกราคมนะคะ มันจะทำให้สมหวังนะคะ ในเรื่องเซนส์นะ หมายถึงเซนส์คุณอะมันดีนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อเซนส์ของคุณเองนะคะ เชื่อคนอื่นไม่ดีนะช่วงนี้ต่อไปเรื่องที่10นะคะ การเงินว่าการงานนะคะ พระเกตมงคลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในทุกด้านนะคะ จะมีผู้ใหญ่สนับสนุนการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ช่วงนี้เดินทางจะโดดเด่นมาก งานอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ต่างประเทศยิ่งโดดเด่นมากเลยทีเดียวราชการนะคะ โดดเด่นนะคะ ก็ขอให้คุณอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนิ่งเข้าไว้นะคะ สุขุมรอบคอบในทุกด้านและจะประสบความสำเร็จนะคะ พญานาคขึ้นถึง 3-4 ใบเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นช่วงนี้บูชาพญานาค คุณให้ท่านเปิดทรัพย์ เปิดสมบัติ เปิดทิศทางจะดีมากนะคะ เหมือนหลายคนบูชาพญานาคนะเนี่ย คนปีฉลู ต่อไปเรื่องที่ 11 ลาภยศชื่อเสียงโชคลาภเงินทองนะคะ พานบุญจับนางมโนรานะคะ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีโชคนะ เงินจะมาจาก การทำงานของคุณซะมากกว่านะคะ แล้วก็การเดินทางการต่างประเทศเนี่ยโดดเด่นมากที่จะทำเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการติดขัดนิดนึงนะ อย่างที่บอกบูชาพญานาค บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กรวดน้ำลงดินให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ แล้วอะไรๆที่ติดขัดมันจะได้เปิดทางนะคะต่อไปสุดท้ายท้ายสุดเรื่องที่ 12 เดือนมกราคมนะคะ เมฆรักรมสูรนะคะ เดือนมกราคมนะคะอาจจะมีเรื่อง จุกจิกวุ่นวายใจให้ปวดหัวอยู่บ้างนะคะ อะไรที่เป็นของเรามันจะเป็นของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ หมั่นสร้างบุญสร้างบารมีเข้าทางธรรมแล้วชีวิตจะได้ราบรื่นนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ